เรามาทองหล่อกับพ่อสองคนนะครับเลยตัดสินใจกันว่าจะกินอะไรกันดี
กินราเมงไหม
ได้กินราเมงเย็นนะครับ
เมื่อกี้นี้ search ดูนะครับว่ามีร้านราเมงอะไรใกล้เราที่สุดตอนแรกจะไปกินอะไรนะบังคละราเมงเนาะแต่ว่าเจออีกร้านหนึ่งใกล้กว่า
จ้ะ ใช่ รีวิวใกล้กว่าแล้วก็ติด top 10 ด้วยนะครับ
มันขึ้นนะมันขึ้นว่าติด top 10 ราเมงในประเทศไทยเดี๋ยวจะไปลองดู
ไม่ดูแล้ว
ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ
ครับ
อีกนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไป นี่นะครับ Google มันบอกว่ามันถึงแล้วแต่ว่าที่จอดมันปิดนะครับก็เลยต้องไปจอดที่อื่นทางโน้นนะครับ ก็เลยต้องเดินไปยาวเลยกว่าจะถึงนะครับตอนเดินผ่านนะครับผมเห็นร้านขนมปังร้านนี้ครับเขาให้เข้าได้แค่ครั้งเราไม่เกินหนึ่งคนไม่รู้ทำไมเขาได้น้อยจัง นี่นะครับก็ถือแล้วนะครับนั่นร้านซูเกตสึนะ
น่าจะเป็นชูเกสึนะเพราะมีได้มิชลินเนาะมิชลินไกด์เนาะ อ่ะขึ้นไปดูดีกว่าร้านเปิดยัง
ผมมาถึงเป็นคนแรกเลยครับแล้วแต่ตอนนี้ร้านมันยังไม่เปิดนะครับก็เลยต้องนั่งรอสักประมาณ 4-5 นาทีนะครับ กำลังรอ แล้วก็อีสัก
มาเร็วเกินไปนะครับร้านเปิด 11:30 นครับ ระหว่างที่รอร้านเปิดครับก็ออกมาหามุมถ่ายรูปกันครับวันนี้อากาศดีฮะเดี๋ยวมากินราเมงกันหลังจากถ่ายรูปกันครับ นี่เริ่มมีคนมากินแล้วอ้าวเขาเข้าไปแล้ว
ไปครับ เชิญค่ะ
นี่มีอะไรกินบ้าง
นี่อะไรผมไม่กินเนื้อ โอ้ นี่น่ากินนะครับนี่นะครับผมเลือกเป็นราเมงโชยุ ชาชูลาเอ้ย โช ยุชาชูเมนครับ <laughs> มีแต่ชอช้าง
ส่วนพ่อเรื่องนี้นะครับ recommend นี่ เราต้องเอา signature ของที่นี่ก่อน
นี่ของผมมาแล้วครับนี่ <laughs> ราเมง เส้น มีไข่
ใช้ตะเกียบเป็นเปล่าดูดิ
เป็นครับมาใช้อันนี้นะ นี่
ไหนลองชิมดิเส้นเป็นไงบ้าง
อุ้ยร้อน
เป่าก่อนเป่าก่อน ไงเส้นเป็นไงบ้าง
ร้อน บอกแล้วใครอยากกินก็มาได้
<laughs> ซุปลองชิมซุปก่อน
กินซุปอร่อย
เป่าก่อนนะเป่าก่อน เป็นไงบ้างซุป
อร่อย
จริงเหรอไหนพ่อชิมก่อน โชยุแล้วก็มีกลิ่นปลาแห้งชัดมาก
อร่อยนะ
อร่อยดี
ลดความเข้มข้นนะ
นี่มีหมูด้วยกินหมูด้วย <laughs> อะไรเหนียวอ่ะชิ้นหนาเหรอ นี่ของพ่อเดี๋ยวรอมาจิ้ม
นี่ของพ่อมาแล้ว นี่
นี่ ของพ่อเป็นแบบ
ก็
ราเมงนะครับแล้วก็มีหมูชาชูเหมือนกันแหละ
อือหือ
คล้ายๆกันแต่ของพ่อแยกน้ำมา โอเคเดี๋ยวพ่อจะชิมดูก่อนนะว่าอร่อยแค่ไหน ตัวเส้นนะครับที่แยกน้ำมานี่ตัวเส้นก็จะอวบๆหน่อยนะครับคล้ายๆกับอูด้งส่วนของลูกหม่อนที่อยู่ในน้ำเนี่ยเส้นก็จะเล็กลงหน่อยนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆกับโซบะนะครับส่วนตัวซุปที่แยกมาให้จิ้มเนี่ยอร่อยครับกลิ่นแบบว่าเป็นกลิ่นถ่านนะครับย่างถ่านเนี่ยหอมขึ้นจมูกเลยครับอร่อยดีครับ
อิ่มแล้วครับ <laughs> ก็อร่อยนะครับถึงว่าจะไปติดท็อป
เป็นไงบ้างครับ
10 นะครับอร่อยมากอันนี้ผมลดความเค็มนะครับก็อร่อยพอดีเลยนะ
เขาให้เลือกระดับได้เนาะหมอนก็เลยเลือกความเค็มใช่ไหมครับ
ครับผมอิ่มแล้วแต่ผมมันอร่อยก็เลยกินต่อนะ
ขนาดนั้นเลยอะหมอน
วันพุธวันเดียวนะคะ
เป็นโปรโมชั่นเหรอครับทุกวันพุธ
ใช่ค่ะ
1 แถม 1เนาะ
หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งราเมงมีทั้งหมด7
โอ้สุดยอดมาก
portion ค่ะ
ไปด้วย กินที่เรากิน1 แถม 1อะเนี่ย
ฮะ
เรากินแบบ1 แถม 1มีโปรโมชั่นทุกวันพุธพอดีไม่รู้เรื่องเลย
เย้
<laughs> บังเอิญมากถึงว่าทำไมถูกจัง ไปเดี๋ยวไปดูว่ามีขนมอะไรกินนิดหน่อยพ่อได้ซื้อกาแฟด้วยนะครับ
กินกาแฟนะครับผมไปเล็งมาแล้วนะว่าจะกินขนมอะไร
มีร้านกาแฟพอดีเลยชื่อ Coffee Brunch Bar เนาะ ใช่หรือเปล่าหรือว่านี้เป็นสโลแกน ชิปซี่เข้าไปดูสิเป็นไง
วันนี้กินแต่ของหรูๆนะ
น้องบาริสต้าเขาบอกว่าสโลแกนของร้านคือ Tuesday นะครับคืออยากจะทำให้ทุกวันมีบรรยากาศเหมือนวันอังคารครับแปลกดีครับ
นี่ อิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่เดินทางกลับบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสมากินอะไรอร่อยอีกก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับบ๊ายบายติดตามช่อง Onlyfam ด้วยนะครับ บ๊ายบาย